สวัสดีครับ พี่น้องอสมทั่วฟ้าเมืองไทย ยอดไผ่ หล้าอินสม ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ ถ้าแฟนพันธุ์แท้ต้องกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปถัดไปพี่น้องอสม เรียนฟรี หลักสูตรอสมนวัตกรสังคมออนไลน์นะ ใครสนใจนะครับ ก็ต้องติดตามอย่าพลาดนะ ทุกท่านดูนะครับ เปิดแล้ว หลักสูตรที่มีชื่อว่าอสมนวัตกรสังคมออนไลน์ คนที่จะเรียนได้ต้องเป็นอสมและเจ้าที่สาธารณสุขที่สนใจนะ เรียนออนไลน์ผ่าน ไลน์ โอ เอ นะครับ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย เรียนจบท่านจะได้รับประกาศนียบัตรและก็เกียรติบัตร ใครสนใจเดี๋ยวผมจะพาไปที่แฟนเพจนะครับ อสม นวัตกรสังคม สนใจสอบถามสายด่วน หนึ่งสี่สองหก ก็ได้นะครับ อ่าเดี๋ยวท่านดูนี่นะ เป็นหน้าตาของเพจที่ชื่อว่า อสม นวัตกรสังคม ท่านไปที่ Facebook นะครับ แล้วก็ไปกดที่ค้นหานะ พิมพ์คำว่า อสม นวัตกรสังคมนะ ท่านก็จะเจอหน้านี้นะครับ ขยับลงมานิดนึงด้านล่าง ก็จะเห็นว่าเขาเพิ่งเปิดเรียนกันไปนะ เห็นไหมครับ นี่คือแผ่นโปรโมทที่ผมพูดถึงเมื่อกี้นะครับ แล้วก็พอเข้ามาเขาจะให้แอดไลน์เห็นไหมครับ ท่านก็คลิกตรงนี้นะครับ เพื่อจะเพิ่มเพื่อนในไลน์ก็จะเป็นโปรไฟล์สีน้ำเงิน แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วดูซิในวันแรกเขาเรียนอะไรกันบ้างนะครับ บอกว่าลองเข้าเรียนวันแรกเป็นอย่างไรบ้างคะ เห็นไหมครับสำหรับผู้ที่เข้าเรียนครบ หก วิชาแล้ว มีเนื้อหา หก วิชานะครับทำแบบทดสอบแล้วอดใจรอไม่นานค่ะ รอขั้นตอนการเรียนกลุ่มเป็นขั้นตอนต่อไป ท่านสามารถรอรับการแจ้งเตือนจากไลน์ที่เพิ่มเพื่อนไว้ได้เลยนะคะ แต่ช่วงเดือนมิถุนายนจะขอให้ทุกท่านเรียนออนไลน์ด้วยตนเองในระบบก่อน หรือระหว่างเราเรียนกลุ่มสามารถเรียนซ้ำกี่รอบก็ได้เพื่อทบทวนก็ได้สำหรับระบบการออกใบประกาศนียบัตรและขั้นตอนการเรียนตอนนี้กำลังแก้ไขและปรับปรุง หากเรียบร้อยแล้วแอดมินจะแจ้งหน้าเพจทันทีค่ะ เนื่องจากระบบวันนี้เปิดวันแรก และมีผู้ใช้งานพร้อมกันจำนวนมากอาจมีข้อผิดพลาดที่พบเจอ และกำลังดำเนินการปรับปรุงแก้ไขต่อไป ใครสนใจนะครับจะเรียนเนื้อหา หก วิชานะ ท่านก็สามารถที่จะเข้ามาที่ เพจนะครับอสมนวัตกรสังคมแล้วก็แอดไลน์นะ ตรงนี้นะครับ กดเข้าไป ท่านก็จะสามารถเรียน แล้วก็มีทั้งเท่าที่ดูนะมีทั้งเรียนเดี่ยว แล้วก็เรียนแบบกลุ่มใช่ไหมครับเรียนเรียนเสร็จแล้วสอบท่านก็จะได้รับใบประกาศนียบัตร นี่คือข่าวสารที่ผมคิดว่ามีประโยชน์แก่พี่น้องอสมนักรบชุดเทาทุกคนนะบอกต่อกันนะครับขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับ